สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเรื่องราวของการ์ดนะครับ ที่เราได้จากตัวละครได้จากการผจญภัยหรือร่วมอีเวนต์ของเราการ์ดเนี่ยจะใส่แล้วเพิ่มความสามารถต่างๆ ให้กับตัวละครของเรา ถ้าเราใส่ถูกเนี่ยก็จะทำให้ตัวละครของเราเก่งมากขึ้นนะครับ โดย การ์ดแต่ละใบจะมีความสามารถแตกต่างกัน ใช้งานกับตัวละครที่เรามีก็ต่างกันนะครับ ก่อนที่เราจะมาดูเนี่ยถ้าใครเคยกดตรงปุ่มขวาล่างนะครับ มันจะบอกอยู่แล้วว่าการ์ดมันมีประเภทอะไรบ้าง ประเภทแรกเลยเนี่ยการ์ดประเภท Attack นะครับ หรือเพิ่มพลังโจมตีให้กับเรา อันนี้ก็คือเป็นการ์ดที่ถือว่าน่าจะดีที่สุดและเป็นมาตรฐานนะครับ เพราะเกมส่วนใหญ่ก็แน่นอนเน้นพลังโจมตีนะครับ ก็เพิ่มโจมตี 5% นะครับ ทุกใบให้เท่ากัน ต่อไปนะครับก็จะเป็น Defense เพิ่มพลังป้องกัน 7% หมวดต่อไปก็จะเป็น HP นะครับ เพิ่มพลังชีวิต HP ก็จะเพิ่มให้เรา 6% นะครับ ก็ไล่ๆกันมา ส่วน Heal อันนี้ก็ทำให้เรา Heal แรงขึ้น 10% นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร On Kill อันนี้บางคนจะเริ่มมีปัญหาแล้ว On Kill หมายความว่าจะได้ความสามารถต่อเมื่อฆ่า นะครับ อย่างเช่นฆ่า monster อะไรแบบนี้ก็จะได้ความสามารถเพิ่มขึ้นมา อย่างอันนี้บอกว่า 2% นะครับ Shield increase on enemy kill หมายความว่าเมื่อฆ่า monster 1ตัวเราจะได้เกราะเพิ่มขึ้นมา 2% ซึ่งไอ้เกราะเนี่ยมันจะหายเมื่อจบการต่อสู้นะครับ เหมือนกับเกราะมารีนานั่นแหละ เอาไว้พูดง่ายๆการ์ดหมวดหมู่นี้ on kill เอาไว้ใช้สำหรับตะลุยด่านนะครับ เป็นตัวช่วยเอาไว้ตะลุยด่าน เนี่ย อย่างอันนี้พอฆ่าปุ๊บก็จะได้เกราะ หรือจะ 8% แต่ถ้าเป็น 8% attack อันนี้นะครับ มันจะเพิ่มครั้งเดียว แต่ว่าเงื่อนไขก็คือต้องฆ่าอย่างน้อย 1 ตัวนะครับ ก็คือถ้าเราลุยเนื้อเรื่องเนี่ย อันเนี้ยมันจะดีกว่า attack ตัวนี้นะครับ ถ้าลุยเนื้อเรื่องนะ อย่าง on kill เนี่ยมันก็จะมีอันนี้ด้วย เพิ่มเลือด 1% นะครับ ตอนฆ่าได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่หรอก เนี่ยมันก็จะมีเพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มโจมตี เพิ่มเกราะ แล้วก็ลด skill cooldown นะครับ หลักๆเลยก็คงใส่เพิ่มโจมตีนะครับ หรือไม่ก็ heal อะไรของมันนะครับ อันนี้ก็คือเอาไว้ใช้ตะลุยเนื้อเรื่องนี่แหละ on kill on battle start นะครับ ก็เอาไว้ แสดงผลเมื่อเริ่มการต่อสู้ อย่างอันนี้ก็คือเพิ่มเกราะ 4% นะครับ เพิ่มเกราะ 4% คือเริ่มการต่อสู้ปุ๊บ เราจะได้เกราะทันที 4% นะครับ ก็ความสามารถตรงตัวตามนี้เลย ใส่ 2 ใบก็ได้ 8% พอหมดการต่อสู้เกราะก็หาย เริ่มการต่อสู้ใหม่ก็ได้เกราะใหม่ อย่างนั้นนะครับ ใน arena ในโคโลเซียมก็ มีผลนะครับ แต่ว่ามีผลครั้งเดียวนะ ถ้าเอาจริงๆในโคโลเซียม arena ก็ใบนี้ก็คงไม่จำเป็นนะครับ เอาไว้ลุยด่านซะมากกว่า ส่วนอันสุดท้ายนะครับ อันนี้เอาไว้ป้องกันสถานะผิดปกติ อันนี้injure ก็เลือดออกนะครับ แบบโดน skill อะไรในโคโลเซียม arena ก็ว่าไป Doom Damage อันนี้จะมี monster บางตัวที่มันเป็นแบบมันสะกิดเราได้ แล้วมันเราจะแบบเลือดลดเลือดลดจนตายนะครับ ก็ใส่ใบนี้กันซะ ดังนั้นนะครับ จากที่เราเห็นเลย ถามว่าใบไหนน่าใช้นะครับ อันดับหนึ่งเลยมันต้องเป็นการ์ด Attack แน่นอน ใช้ได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เนี่ยการ์ด Attack พวกนี้นะครับ การ์ด Defense ก็เอาไว้ให้พวกแท้งพวกอะไรใช้นะครับ กับ HP อาจจะใช้คู่กันพวกตัว tank Heal อันนี้ก็เหมาะกับแค่พวกตะลุยเนื้อเรื่องซะมากกว่านะครับการ์ด Heal ตัวนี้ บางคนก็จะมีปัญหาว่า เวลาเล่นควรจะใส่อะไรนะครับ ถ้าเอาจริงๆตัว damage ก็ใส่ Attack นะครับ ส่วนตัวแท้ง อันนี้ก็อาจจะใส่ Defense ใบหนึ่ง HP ใบหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นแบบกลางๆนะ แต่ถ้าเป็นแบบพวกมารีนาหรือตัวที่มันแบบถึกๆอยู่แล้ว เอาไว้ยืนเลยอะ่ะ ก็ควรจะอัพใส่ Defense ไปเลย 2 ใบนะครับ ยืนให้นานๆ เพราะ HP มันไม่ค่อยช่วยหรอก เพราะเกมเนี้ย ถ้าเรา Defense เยอะนะครับ เราจะเห็นเลยว่าอีกฝั่งจะยิงไม่ค่อยเข้า ดังนั้นถ้าเรา Defense เยอะอยู่แล้ว แล้วเราเพิ่ม Defense เข้าไปอีก มันก็จะยิ่งแบบหนาไปเลยอ่ะศัตรูจะกลายเป็น ตีเราลดนิดเดียวนะครับ ส่วนไอ้การ HP ก็ ใช้บ้างนะครับ บางโอกาสแล้วกัน แต่เป็นตัวเลือกรองนะครับ ส่วน Heal ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ส่วนใหญ่เป็นเน้นตีไปเลยดีกว่า ยกเว้นแบบลุยเนื้อเรื่องนะครับ ก็อาจจะใช้บ้าง เนี่ยการ์ดหลักๆ ก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ นอกนั้นไม่มีอะไรเลยไอ้พวก 2-3 หัวข้อข้างล่าง on kill on battle start ส่วนใหญ่ใช้ลุยเนื้อเรื่อง แค่นั้นเองนะครับ การ์ดก็จะมีแค่นี้ครับผม ขอบคุณครับ